สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแคทมี่ channel นะคะ สวัสดีเบิร์สุขุสุขคนค่ะ พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้ภาคกลางภาคอีสานภาคลาวภาคเหนือภาคใต้ภาคใดก็แล้วแต่สวัสดีเบิร์สุขุสุขคนนะคะ วันนี้มาในธีมสกอย girl
สไก่
สกอย
สไป
บ่เคยได้เป็นคุณนายดอก ไปสื่อสุกับแพ้วผ้าพยายามเป็นคุณนายมากูบ่มักฉันว่า อีแคทมึงใส่ชุดจังสีแม่มึงต้องใส่ชุดจังสีแม่กูบ่มัก
ใช่ว่าบอลคือดิ
ใน เออใช่ว่าบอกจังคือสรุปเลยเป็นสกอยเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เรา วันนี้เรามีงานกันที่บ้านบากเรืออำเภอมหาชัยจังหวัดยโสธรตอนนี้เรากำลังเดินทางจากขอนแก่นโดยเส้นทาง ผ่านนี่แหละขอนแก่นเชียงยืน
ห้าครับ
ขอนแก่นเชียงยืนบันบอกำมะลาไสเขาลอยเอ็ดเขาอาสมาดพนมไพร
ห้า
ผ่านบ้านจากกองแต่บ่เขาเฮียนเก๋บ่ล่ะเก๋บ่ล่ะ ตอนนี้เราแวะกิน ร้านขนมจีนอู่ทองนะคะแต่มันก็ไม่ได้เป็นขนมจีนนะพี่น้องมันมีหลายอย่างอาหารอีสานอาหารไทย
น้ำยากะทิเราน้ำยากะทินั้นมามาแล้ว
หลายๆอย่างนะคะอยู่ร้านขนมจีนอู่ทองฝั่งซ้ายมือนะคะอยู่ที่เชียงยืนนะคะผู้ใดผ่านไปผ่านมากะสิ
น้ำยากะทิ
เห็นอยู่ดอก บรรยากาศก็เดี๋ยวสิพาเบิ่งร้านอาหารเพิ่นละกะเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศข้างทาง นะคะว่าเป็นจังได
มันมีอย่างเข่ากันไหมกับคุณหรือบ่
ลองหมกเห็ดหมกปลาตองสิบ่
เอาหมกปลาตองก็ได้
นั่น
สักอันหนึ่งมาชิมดู
เลิศ
จ้ะ ซัมมี่แค่ก่อน
นี่นะคะใครผ่านไปผ่านมานะคะขนมจีนกู่ทองมันเป็นอู่ทองหักสูขนมจีนกู่ทองนะคะเมนูอาหาร นะคะเป็นขนมจีนนะคะตามนี้เลยพี่น้องค่ะ อาหารอีสานก็มีนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศร้าน ก็พนักงานเยอะนะคะแล้วก็ติดแม่น้ำด้วยมีห้อง VIP มีห้องธรรมดานำนะคะ โต๊ะหลายโต๊ะแห้งแสดงว่าเพิ่นต้องขายดีแน่ๆเลย พนักงานมาในธีมส้มนะคะ เขาเข้าใจใส่รายละเอียดแม้กระทั่งเสื้อพนักงานพี่น้องขาเพราะว่าเอียงเพราะว่าสีที่เป็นสีส้มจะเป็นสีในการกระตุ้นอยากอาหารนะคะถ้าแนมเห็นสีส้มแล้วจะหิวข้าวค่ะ สุดแม่ก็สวยแท้
สวยจน
สั่งให้น้ำแน่
นะ
สั่งใส่
ซื้ออยู่ตลาดมันเหลือตัวเดียว
อุ้ย
ซื้ออยู่เรียบด่วน
โหลยพ่อกับแม่นะคะ โจโจ้ สวัสดีครับ บรรยากาศพี่น้องว่าสิพากันไปนั่งตากแดดอยู่
ไปซะ
เก่งจากซิลิโคน
ผู้ใหญ่บ้านว่าหนาฉันจะเปียว่าซั่นไม่ไหวไม่ไหวแต่บรรยากาศค่ะยามมื้อแลงนี่เป็นตาดีดีเด้อพี่น้อง ประมาณจักทุ่มหนึ่งสินะ คล้ายๆแม่น้ำโขงเลยนะ เขาเอิ้นแม่น้ำหยังบุ บรรยากาศดีอยู่ คล้ายๆแม่น้ำโขงเลย
นี่นะนี่อะไรไม่ถูก
นี่หอดช่างในพาเพื่อนมาไทยหอนในงานห้อง เกียว ภาษาโตเกียวพี่น้องเอ้ย
แม่หยังก็แม่หยังก็แพ้วๆวินวินบอกว่าหันนี่ว่า เขาตะห้องน้ำวินเวียนดมยาหม่องพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
แพ้วๆคิดว่า เหมือนจะได้น้องโตเกียวว่าสั่นเดี๋ยวถ้ารุ่นกันสิ้นเดือนนี้นะคะ
เออว่า
เมื่อสิ้นเดือนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็รู้แล้ว
เออเอานับมือละตี
ฉันนั่งน้อยแข็ง ทำไมจะชูไม่เช็ดหน้า
พี่น้องบ่ได้เว้าเล่นได้อนี่ คือว่าเพิ่นอันมีอะไรยังไงอยู่นั่นนะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีน้องอยู่นั่นนะเออ อะไรยังไงยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ประมาณกลางเดือนนี้นะคะ จะรู้น้องโตเกียวมาไหมนะคะ
จานออก
มาแล้วนะคะ แนวกิน อันนี้ตำโคราชมันสิย้อนๆไปทางระหว่างบุรีรัมย์กับอันกรุงเทพเนาะ
โคราช
นี่ตำกุ้งสดค่ะ เขาใส่แบบพริกดิบมั้งมันเลยบ่แดง
อันนี้ขนมจีนถูกห่วงนะคะมาแล้ว
อันนั้นมุกอันมุกปะตองมีบ้านสั่ง
ใช่เลยไปกัน
เขียวหวานกะทิ
หมกป่าตองค่ะไม่ใช่หมกภาคใต้นะนี่
นะคะ อันนี้หมกอะไรพ่อ
ภาคใต้
ผักเยอะแยะเลย
ป่าตอง
หมกป่าตอง
หาดป้าตองบ่
หาดป่าตองอยู่อัน
อันเสื้อมีหน่อย
หาดป่าแตงอยู่ภูเก็ตโอ้ป่าตองอยู่ภูเก็ต
ปลาแข็ง ใช่ไหมซื้อ
นุชจี้ไปไหนก็ไม่รู้โจโทรนำหรือยัง
ชิมก่อน
แกงเขียวหวานไก่แล้วนั่น ตอนซ่อนผักนี่
ชิมนั่น
โอ้ยฮ้อน
กินผักนะคะ กินผักกินน้ำยาปลาจะได้ฉลาดไม่โง่เหมือนกู
แซ่บบอกเพื่ออะไรอันนี้บอก
ไม่อันนี้เรียบร้อย
ฉันตื่นขึ้นมากินมาม่าแล้วพ่อก็เลยต้มไข่
แม่นบ่
หวัดดีจ้า8,000 ท่านที่รับชมอยู่
กินข้าวกินข้าวค่ะพอได้กินข้าวเดี๋ยวกินนี่
กินข้าวขนมจีน
ขนมจีน
ค่ะ ว่าอะไรส่วนเมียกับไทยคลิปงง
เอาอัปเดตทุกช่องทางเนาะ ย่านครับบุ้งมาด้วยใส่
ขนมจีนพี่น้อง
โจรมากกับมาพี่ละเด้อติ
มาพีละครับปน
มาปนละเด้อ อยู่นี่แหละจ้าเบิดทุกคน
มกปลาตองพี่น้อง มกปลา หมกปลาตอง
พ่อบ่ได้เอาข้าวเหนียวมาติ หมกปลายังคือว่ามีข้าวเหนียวกิน
ก็เพราะว่าอันเมนูแนะนำเนาะ
คิดว่าปลาสมเนาะหน่อย
เข้ากันกับอัน ขนมจีนมาสั่น
ทิมบะบานปลาสมอยู่ที่ไหน
กินตัวหมดจอไปสั่น ไม่ใช่ไรค่ะ
ตำโคราช
เป็นยังไงอะชิมหน่อย มาพี่น้องขนมจีน
แซ่บบ่
ก็บอกกินปลากวางปลากายบ่
กิน
ตำบักฮุง
กินนะ
มกปลากายมกปลาตอง
ผมยาวเลยพี่น้อง
กินกะว่าจะบ่กินแรง
สิไปตัดผมอยู่ พรุ่งนี้ไปตัดผมอยู่จ้า แฟนคลับดาแล้วผมยาวแฟนคลับดาแล้ว
อร่อยอยู่นะ ขนมจีน
ขนมจีนกู่ทองจ้าเมียนจ้า
แซ่บสมเข้าว่าแนะนำเลย
เนาะ ขนาดกินเลยนี่เนี่ย ยังอร่อยเลยอ่ะ
แม่น้ำให้แหน่ การบักพริกหน่วยหันเผ็ด
เบิ่งข่อยมีแต่กินอย่างเดียวรายการกินกูงง
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไง
เพราะว่าเรา กินกาแฟนาริตะแล้วก็ขี้ด้วยดีท็อกพราวชาร์มิงค่ะ
จ้าเอ๋
คุณแม่กับ
สวัสดีค่ะโอ้ยเราสร้างแผล
นาริตะหน่อย
อาการไม่ค่อยดีช่วงนี้
หืม อะไรนะ
คุณแม่ภาพอาการไม่ค่อยดีเพื่อนครับว่า เป็นอาการไม่ค่อยดีนะคุณแม่ครับบอก
คุณแม่อากาศไม่ค่อยดีคุณแม่วิน
โตเกียวกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย
คันตัวเกี่ยวมากนี่ข่อยกะสิเศร้าไปร่ำนี่ข่อยกะสิอยู่บ้านเลี้ยงลูกให้แม่เข้าไป
มันจะได้ไปล่ำเบิดครอบครัวดิ
ไปเบิดเอาอูเอาเออไป
อันนี้คือเรื่องจริงถ้ามีนาริตาเนี่ยถ้ามีอัน โตเกียวเนี่ยจะอยู่บ้าน
เป็นไปบ่ได้ดอกเพราะว่าเขาจ้างเบิดวง
เอากับเอาเฉพาะที่ว่าเป็นจอจง ที่ขอเวลาอยู่กับลูกก่อนแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่กับลูก เพราะว่าใหญ่มากแล้วมันสิบ่อยู่น้ำเฮามันสิแปดลาด มันเรื่องจริงเรื่อง แต่เฮาใหญ่มากเฮายังอย่างนี้เนาะ
เรามีเวลาอยู่กับลูกแค่13 ปีเท่านั้นนะจริง
โอ้ยคุณโมเนี่ย10 ปีมันกับบักไก่เฮาแล้ว
ๆบิดป.6ไปมันก็นั่นแหละ
โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บอกอะไรสดก่อนนะคะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ที่บ่มีหยัง
มีอย่างลง
เอ้ยผู้หนึ่งไลฟ์สดผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งอัดคลิป ชีวิตยูทูบเบอร์ <laughs> คุณพ่อไลฟ์สดนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ เจ้าว่าตู้ข่อยอยู่ไสบัด อยู่ไสเอา เฮ้อเฮ้อกินข้าวแล้ว กินข้าวไม่กินหวาน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่แต่เราก็ไม่ได้กินของหวานนะเรากินกาแฟ เออ
โหอย่างดี
อยู่เหมือนที่เดิมนะคะอเมซอนทุกสาขาจะต้องเจอเรา อยู่น้องโจนะคะ
สวัสดีครับ
ต้องขาดกาแฟบ่ได้ค่ะพี่น้องขาดกาแฟน้ำลายเหนียวโหลด จะคิดอะไรไม่ออกนะคะต้องกินกาแฟตอนนี้เราอยู่กันอยู่ที่ปตทอะไรวะปตทบ้านบ่อใช่ป่ะ
ผม
จักปตทบ้านบ่อน่าจะใช่นะคะหม่องเที่ยวทางเดิมพี่น้องค่ะปตทบ้านบ่อ อำเภอกมลาไสยจังหวัดอเมริกาลสินธุ์นะคะ
อเมริกาละสิ
จ้ะ แล้วก็เราก็จะเข้าบ้านบ่อเข้าร้อยเอ็ดเข้ายโสเพราะว่านาริตะมารอรับคุณแม่อยู่ปั๊มปตทยโสนะคะเราจะให้แพรวพาไปหอมแก้มลูกก่อน เดี๋ยวน่าสิบ่มีแรงเหตุงาน ตอนแรกก็สิเข้าร้อยเอ็ดอาสมาพนมไพรมหาชนะชัยเลยไปงานเลยแต่ว่านั่งต้องโค้งไปหาลูกสาวก่อนนะคะเพราะว่าป้าแจ๋วสิเอาน้องนาริตะมาแวะ ถารัดกันอยู่ยโสเพิ่นต้องหอมแก้มลูกสาวก่อนค่อยจะไปล่ำได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะออกบ้านยาวเลย เอามาขึ้นเอามานี่กันเล่นแล้วกับเมื่อบ้านพักดีกว่า
ใช่ครับ
เออมันนี่เล่นแล้วกับเมื่อบ้านพักคือเก่า
เมียเราเรียกกันไปงาน
อื่นกับไปงานต่ออุ่มนะคะ ตอนนี้เราได้มาแล้วแวะเข้าฟื้นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านกินโกโก้บวกกับเมียนะคะ โกโก้ เอียง
แดง
แตนของมันในอเมซอนงง
นั่นนะนั่นนะ
ไปก่อนพี่น้อง ขึ้นรถขึ้นรถ สวัสดีค่ะแคทมี่นะคะ ถึงงานแล้วถึงงานแล้ว
เมื่อเจ้าตัดสิน
สถานที่แคบมากเลย
ไอ้สิคือ อีกสักครู่นะครับพบ
นักดนตรีเรานะคะ บ่มีแนวเห็ด
ยอมรับสาวว่าฮักอายครับ โอ้เพิ่นขึ้นมาแห้งเนี่ยบัดที่นี่
ป้าลุนป้าแจ๋วก็มาพี่เอฟก็มานะคะ อะไรตามมาส่งค่ะ
ยอมรับสาวว่าฮักอาย ดอกจานมหาใจน้ำตะหล่นบนเขื่อนลำปาวนะครับ
อันนี้คือหลังเวทีพี่น้องค่ะหลังรถ10 ล้อหลังรถเฮาเลยนะคะ แม่ค้าหลายหลาย เออนะคะหลังรถตู้เราเลยมันสถานที่แคบมากๆแล้วบัดนี้จอดรถก็จอดรถอันหลังอัน ข้างอันเครื่องปั่นไฟวะนี่ฮ้อนว่าซั่น นะคะเป็นร้านแม่ค้าหลายแห้งบ่ทันได้ย่างไปทางหน้าเด้อนี่ แต่แม่ค้าแบบหลายรถ แต่กับบรรยากาศจอดบ่มีหม่องจอดได้พี่น้องหลังเวทีบ่มีหม่องอยู่ อันนี้คือรถเรานะคะ แคบบ่มีหม่องอยู่ค่ะ
ความสัมพันธ์ พบกันแล้วก็มาเนิ่นนานห่างไกลกันทุกวันส่งไลน์ไปหาคอยถามไทยที่เขาละไปคือใจสั่งมาไม่ใจก็บอกอายภาษาพูดคำว่า รัก
ค่ะตอนนี้เราถึงหลังเวทีแล้วนะคะกำลังซื้อเขากำลังสิไปซื้อปิ้งปลาหมึก ปิ้งปลาหมึกปิ้งปลาอีฮื้อข้าวเหนียวแล้วก็
นะ
ผู้ใหญ่บ้านอยากกินก๋วยเตี๋ยว ใส่โจไปซื้อแล้ว
คิดถึงใครเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวแค่นี้จะไปซื้อลูกชิ้นมากิน
คิดถึงใครคะ นั่งนี่นั่งก่อนพ่อ
เห็นละหอมห่วยห่วยยางผ่านละหอมห่วยห่วยอยากเขาพี่น้องสิได้ฝ้าวกินฝ้าวแล้วแล้วฝ้าวแต่งตัวนะคะโอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนขออนุญาตแต่งตัวแต่งหน้าทำผมก่อนนะคะ
อีหลาขี่ อีหลาขี่แตกค่ะ อีหลาขี่แตกแล้วบ่จ้าอีหลาขี่แตกแล้วบ่จ้าลูก
เจอกันเย็นนี้ทางไลฟ์สดค่ะบ๊ายบาย
ชินากากะ